ไปขึ้นไปลดลงอาเอาึข้รได้นัหัึ้นได้บ่เอาลูกขึ้นก่อนขึ้นบว่้นหน่อยน่เป็นขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้อดทนก่อนเนาะอดทนอ่เดอ้อไปกะ คอยจะว่าซอยเรือเจ้าสุดความสามารถได้เต็มที่แล้วคอยจะคอยจะเห็ดเต็มที่ของคอยแด่เนาะเจ้าก็เห็นเนาอะ,อะพาไปเบดพี่น้องไอ้เนาะพาไปทีทุกบอลยังเบอร์อได้ไปทุกทีทุกบอลเลยจ้ะ <c oughs> เพื่อนใอ้เห็ดไปตามขันตามตอนแต่ว่ามื้อนี้นเป็น,นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเลย <c oughs> เพื่อนบบได้เห็ดเวียกต้องได้ถ่าก่อนแต่กก็ต้องได้ จำเป็นแน่เหยเนาะเจ้าก็ต้องเล่นข่ายอยู่นี่ก่อนอ่ามันมีอยู่อ่าสองทางเลือกคือว่าเน,นี่ยจ้งหวะทีเพ่นว่ากลับถักท้ายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเลยเนาะ เอาสบายดีเด้อะบ่าวลิสบายดีทีมงานเราเนาะดนะูว่าผา่า<ห>น,น,นเลยผ่านเลยสวัสดีคือว่าภารกิจเช็คสมบูรณ์ร่มเรียวบ่หรือว่าไหนๆคนเอิน,น,นบ่กร่มเรียวเนาะร่มเรียวเพราะว่าเขาคัำตามขั้นตอนนี้ภารกิจคือว่าเสร็จสิ้นพี่น้องถือว่าสมบูรณ์เดี๋ยวตัวชิดสีแจ้งรายละเอียดพี่น้องเลยเนาะต่อแต่ว่าตอนนี้เขาออกมาแล้วแต่สะพานพี่น้องคืออ่าออกมาพาแวะกินข้าว แต่ว่าทางสาวรถจนาเดียกับลูกๆนี่เมนอัานายังบบได้ขามฝั่งไทยหรือว่ายังบบได้อยู่น้าเจ้าหน้าที่ตารวจพี่น้องเนาะเดี๋ยวขึ้นรถแล้ตัวชิดที่แจ้งรายละเอียดให้พี่น้องฟังเอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นรถสากลหมอเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเลยสบายดีโมเวยงด้วยสบายดีเลยจะสะดุ้งเลหลายเทือเนาะเป็นชุดเป็นชุดเนาะคือว่าจับมือตั้งรักก่อนเนาะตั้งรักแต่ว่าโบได้ใจแต่ว่าเบื่อว่า

ข้าจะได้นั่งเหงื่อว่าในช็อปสินเตะนั่งขึ้นได้บ่เอาลูกขึ้นก่อนขึ้นมาไหมครับขึ้นเบาหน่ึ้นบ่ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้เป็นยังไงทุกคนมาในอิ่มอยู่่บกมาจับกล้องให้ได่ชิ่นยอดเล็กน้อยขึ้นนี่โอ้มาขึ้นเลยอันนี้พัชชิขึ้นขึ้นได้ม่ออกมือไล้วแบนี้ไป อขึ้นรงายขึ้นง่ายขึ้นขึ้นง่ายขึ้นก็ได้ตี่ก็ได้หัวยังไงมูโจมกดิให้โจมกยขึ้นนะ่โหันเอหนี่กัมีแต่ผู้สาวเนาะอจบ่มาตัได้นเลยะพี่น้องเนาะกลับสัตว์ไยสบายดีทุกคนเลยอ่า มันเป็นแน่นี้เด้อพ si ี่น <directions> ้องเด้อเดี๋ยวชี้เล่าสู่ฟังเนาะเบอกรายละเอียดเอาาให้เพ่เพ่เผาลูกเจ้าสักเผาเลยบอกดีเทนบอว่งเมืองไทยแต่ละคนเด้อเดี๋ยวขอถ่ายก่อนเด้อมันยังบวบนกันเตี้ยพ่อแล้วบ้านนี้โอ้ยตายต่พี่น้องเห็นเนาะถทายสบายดีคนนะถ่ายถ่ายคนกันได้มันมันคิดบาง่างเพราะว่าชิวพังไทยฝั่งลาวได้ต่างประเทศพี่น้องเห็นเนาะ ยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องยูทู e ตัวชิดปันชุกบมงกินี่กาอดานางกินี่ก็เดินทางอ่าเข้าไปฮอดต่อมอพี่น้องเอ่ยหรือว่าสะพานมีต่าพอ่นไทยลาวอ่ไรพี่น้าแเ่ยได้สิแจ้งรายละเอียดแบบนี้พี่น้องเนาะตัดตัดคลิปมาเป็นยังคือสารดจนากับลูกคือยังดยู่ใเมฮาคือเก่า คือว่าต้องได้กลับขึ้นเมื่อน,น้ากันคือเก่าอีกพี่น้องก็่ชีได้ให้เพื่อนกลับกับให้เพื่อนไปพักอยู่บอนเพื่อนพักแต่เก่าเลียแต่ว่าเมื่อนี้อ่าได้เรื่องได้ความกลัวเมื่อวานนี้อันทางเจ้าหน้าที่เพื่อนน,นั้นแน่ฮะหยุดก่อนบ่ยุดก่อนจีบอ่อ่ะพี่น้องเออเนาะกับผึกชารือขับรถเวียนที่นี่ก็เลยหยุดกล้องฮะตำรวจเพื่อนน่ะแนะนําแบบนี้พี่น้องบริเวณ่าเพื่อนบอ่ซอย แต่ว่ามันมันยังบ่ถึงขั้นตอนที่อ,อ่ามหาเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะมันยังบ่ถึงขั้นตอนที่มหาเพิ่นอ่าคือความหมายว่าต้องได้มันมีสองทางทางเลือกอีกบาทนี่งพี่น้องต้องได้ไปเอาตัวาโรจนาน,านี่เข้าไปกองบรรษักรารแขวงก็คือบอนลจนทีตำรวจเห็ดเวียกอาโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อนวะ ประวัติต่อมมนี่เพิ่นเพียงแต่เป็นบอนที่จ้ำของคนเข่าคนออกก็ชือ้อเล็กับสองเม่นเอาโตสาวรจหน้านี่เม่นไปมอบให้เขตหรือว่าเจ้าหน้าที่ายบ้านที่ผัวเราอยู่หันแต่บเม่นว่าส่งให้ผัวเราได้พี่น้องเอ้ยอ่าโบแม่นว่าส่งให้ผัวเราเนาะแต่ส่งให้ทางงานเจ้าหน้าที่เขตอยู่พุทธ ให้เพิ่นนั่นเหตุเรื่องแจ้งมาและให้เพิ่นเป็นเพื่อนต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนที่อ่ายื่นเรื่องข้ามาหาตำรวจดูกองบัญชาการแข้งพี่น้องเลยเนาะอ่าแบบนี้พี่น้องเลยก็หมายนะเด้อพี่น้องใจเฮ้าแต่สีให้เอฟซีมาติดตามล้มกันว่าชุมพ้าสิี ช่วยเล่าในไดโตฮานาทุกคนเนาะมันบอกทีมงานเนาะจะให้ทุกคนมาลุ้นเลยกะเป็นกําลังใจให้ให้แน่แต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าตารวจเพื่อนกะเพื่อนว่าว่าก็ยังดีได้อันทีว่าเพื่อนกะบ่ได้ถึงขั้นว่ายังเอาโทษอยังตะวันยังโมโหขั้นตอนเพื่อน่ะต้องไปทีละขั้นทีละขั้นเลยกะเดี๋ยวเหาสกับเมื่อประชุมแล้วก็ปรึกษากันอีกกันเพี่น้องไอ้เนาะเลยกะ คิดว่าชุมเฮานี่เฮ็ดเต็มที่แล้วตามขั้นตอนหนนี่พี่น้องเนาะคือว่าเขาเฮ็ดถือกฎหมายคือตัวชิดว่าเราบริจาคเฮ็ดพิกกดกฎหมายนะเฮ็ดจะได้อยเข้าไปชงเล้าขึ้นเพื่ออะไรก็ข่ามันอะได้แต่มันผิดกฎหมายมันเป็นการฆ่ามนุษย์พี่น้องเลยนะเนาะเฮาเว่า,งายงว่าได้เฮ็ดได้ไม่สนานแต่่อจะบ่ยุ่งเกี่ยวถ้าสีเฮ็ดแบบนั้นตัวชิดจะขอเอาเล้าเมื่อชงก่อนเดี๋ยวแต่ผู้ใดสีพาเราไปแบบนั้นเนาะแด้๋วแต้เราสิไปเองคือเรื่องของเรา แต่ห้วิตจากตรงนี้สักก้อนจากที่ว่า,าเ้าไปหาเจ้าหน้าที่นี่ก้อนพี่น้องเอ๋ยเนาะต้องแบบนั้นแมนบอกทุกคน,เ,นเดี๋ยวสมมุติว่าเอาเล่าลงเหื่อน่อยนะวิตหรือโบวิตถ้าเป็นอย่างมากเละคนที่สาวมาฮอดโตไหว่าไผเป็นคนทีเอาเราไปามันมันแบบนั้นเนาะเดี๋ยวชีอยู่ดีๆก็ชีหาข้อใ่หัวได้พี่น้องเลยก็เข้าใจอะไะอีต้นเล่าอะไะอย่าหาเละเมอแหละแต่ คือว่าในรามาในน้ําที่ว่ารามาแบบพิดกฎหมายพี่น,อน้องเอ้ยรามานั่นก็ต้องจะซองย่างคือว่าเนี่ยแต่ก็ต้องไปแจ้งกลุมบ้านให้กุมบ้านรงตัวแล้วกลับมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็แบบต้องแบบนั่นแหละนี่เนาะทางเจ้าหน้าที่คนกะแนะนําดีอยู่กินี่ไปสะพานนะพี่น้องเอ้ยเนาะคนกะแนะน,น,ะนําดีพคนกะได้บด้อันวายชัง น,น,นั่นนี่ดอกแหละเพื่อนว่าบรอยากให้ทางทีมงานสมเฮานี่เอาตัวล่าไว้เฮงสีเห็นอะไรก็เห็ด,าาเ,หดเพราะว่าเดียวเฮาชีติดล่างแหหรือว่ามีความพิษเกี่ยวกับอเอาต่างด้าวเข่าเมืองแด้ปิดช่อนหรือว่าพาไปหันมานี่แหนละพี่น้องเอ่ยตัวนั้นแน่นอะมันสีหนักนะทุกคนคือตอนนี้เขากำลังเดินทางกลับคืนเมืองพี่น้องเอนะ่ยเนาะว่าสิเป็นอะไรกะฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องเลยเนาะอ้าเดียวเข้ากจัจะะดยชิดกจัจะปิดกล้องไว้สะก้อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกเช่นนึงกะอาจจะอยู่พูละบ้านพักอยู่ฮองเฮมหรือว่าอยู่อยู่ใส่รุ่นน้ำกันพี่น้องเลยเนะาะเอาสิประมาณนี้สะก้อนพี่น้องอ่ะพี่น้องเลยเนาะกะตอนนี้จะได้กลับมาดูที่พัก ดูของเก่าเหมือนเดิมมีแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ดูระวังล้อดําเนินการช่วยเรืออานนี้อีกเท่านึงพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่วันจันนี้พี่น้องเอ๋ยผู้พลพี่น้องเอ๋ยเนาะมาให้สีซอยแบบใดเนาะเอาสบายดีเด้อสาวเวจนาเด้เออ่าอดทนก่อนเนาะอดทนอ่ะเด้อคอยกะคอยกะว่าซอยเรือเจ้าสุดความสามารถได้เต็มที่แล้วคอยกะ เรจะเห็ดเต็มที่ของข่อยเลยเนาะเจ้าก็เห็น,าาเน,หนเนาะพาไปเบิ้ดพี่น้องเลยเนาะพาไปที่ทุกบอนยังเบิ่อได้ไปหทุกทีทุกบอนเลยจ้ะ<ม>เพื่อนให้เห็ดไปตามขันตามตอนแต่ว่ามื้อนี้นเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเลยเพื่อนบบได้เห็ดเวียกต้องได้อันถาก่อนแด่ก็ต้องได้จาเป็นแน่เหยเนาะเจ้าก็ต้องเล่นถ่าอยู่นี่ก่อน<ม>อืา มันมีอยู่อสองทางเลือกคือว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เพันว่าให้เหตุตามขั้นตอนให้ถึงจ้องเพราะว่าเจ้าผัดมาเจ้าผัดมาแบบผิดกฎหมายดย้บัดเจ้าต้องอกลับเมื่อทางเลือกที่หนึ่งกับกับเมื่อแล้วก็แก้งทาง เจ้าหน้าที่อุ้มบ้านเพื่อนให้เพื่อนดาเนินการในน้ำตัวเจ้าเข้ามากองมันชาก,การแข่งอืน่นรดูว่าเขามาจํมาอยูตรได้พี่น้องในเจ้าหน้าที่ตารวจจะสิสชงตัวเจ้าไปหาสถานทูตด้ว่าในใดแหละเพิ่นสีเห็ดเรียกเพื่อนอว่าชุบคอยคอย่โมเมนต์เจ้าหน้าที่ได้คอยเห็ดได้แต่แนะนํรดูว่าเอาเจ้าไปส่งมอบกเพื่อนต่เพิ่นกะแนะนามาแบบนี้หรือว่าวันจันทร์หละแเม่น นำตสารรตนานี่เข้าสถานกรมศาัลการเแข่งเลยพี่น้องเอ๋ยนผนู้นแนะนำนะและสิ่งที่มันหนึ่งเน่ที่สุดเรามีลูกนี่แหละพี่น้อง,องลูกลาแบบพอดีเด็กหน่อยพอดีเน่าหอ้องห้องเก่าเนาะห้องเก่าเข้าไปห้องมันบดไปห้องปเอาไปอยู่ห้องไป วก่าหมดดิอนน้นมันเยเอาวกัดเปี่ยนดูห้องเก่าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวตาเป็นเขายูน่มอีกอน พี่น้องเห็นด้วยนะได้สูงโตขึ้นมาพักผ่อนที่พี่ชาก้านอ่ะปูล้สงเออเห็นอะไรบ้างพี่น้องเลยเนาะอี่โตอนอยู่น่ารัพี่น้องแต่ว่าอืมเป็นอะไรพอเป็นผัดอันนั้นอืมมีเตะใหว่า สมมุตินะนะพี่น้องสมมุติว่ากลับเมื่อกันมิเตสิรากับเจ้าหน้าที่ทางบ้านเป็นบ่าตัวเป็นตีหรือว่าทำลายเห็นทางกายเป็นแน่กว่อนเนาะพี่น้องเนาะ,ะพากันมาเด้อพากันมาเด้อลูกขึ้นกัน ก็อุใจอยู่บป่ใจไม่ได้เมื่อนี่ค่ะันวาในนี้พี่น้องไอ้เนาะคาเสกกจ้ะลายเต๋อเป็นเงินวัาศีงปดว่าเงินการเดกแบบเงือไห้่นะหาหกหมื่นคไหนพี่น้องเลยหาหกหมื่นผมีหดเงินแล้วหอหดฮหหกหมื่ะมีบอจากเงินบ่ได้มี นมบงมีทางเลือก็ต้องเมือกับให้บ้านครัวนั่นแหละกับเมือแม่นแล้วต้องให้ผู้บ้านเช่นคันงเน่และขันบอเช่นแล้วเอาบุยอมเมือเขาก็นเลยผู้บ้านบอกสอนเนาะแม่กล่าวเตือนทางครัวบอแม่ว่าเมียเมืออะไรอยากตีเอาตีเอามันโมเมนเลยอืม าคือว่าซอยเพิ่นหนีชุดความสามารถอยู่ไหนพี่น้องเอ้ยไปจนท่วมนั่งรถจนเมื่อยเพือก็ยากหักเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำอยู่ทุกอย่างอยู่เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดตามขั้นตอนแต่ว่าโอ้เพร่เสิยได้ตามขั้นตอนนี่ก็ห่วยยากค่ะเพิ่มเติมอยู่บ้านนี่บัดชิหาเล้าอยู่นี่ตรงนี้ปลาเจ้ามันไใจอ้ายนี่ละ ค่า่าขา้จ่ายค่าดพ่อขาดเข่าขาดหน้ามือเลยพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็ชีขึ้นมือนี้แหละค่ะชีคืนไม่อยากรบกวนไอ้ก็ไม่ได้นี้ก็เป็นคืนที่ห่างบอกคืนที่ซีเพราะมันซีเนาะไอ้ก็มีแต่บ้าเวียงบ้าบัดนี่แหละเชียร์ขาห้องให้ตลอดเลยขาดเข่าขาหน้ามิชื่อข่อหมูอยู่ปะหม้ไอ้ตัวชิค ใช่ลูกน้อยเจ้าอย่าใช้บึงสอจองีก่อนเออเฮ้ยฮัมบิงน้องเด้อตอนนี้ก็อยู่ระว่างการอ่ารึกชาลือกันและพี่น้องแต่ว่ามายเป็นพวกมวายย่างเจ้าหน้าที่เพนกักงาดีโยเนาะมีแต่เป็นมยหยเฮ็ดให้มันถ,ถ,ถูกต้อง แต่ว่านี่อีกที่หนึ่งแบบว่าห้ชีสีแอนชีเพื่อเมื่อเพราะบางอชีบางคนคอมเมมตนมากนะง่ายเดบ๋ยว็ีเห็ุแบบนั้นพี่น้องง่ายแต่สิ่งที่มันตามมาตามหลังอะไ่แหละอยยันคอยฮับ่ไว้คอยบ่ซ่อยแบบนั้นการเจ้าชีเมื่อเองมีให่คอยวิทจากตรงนี้ก่อนให้่อยอาชีพก็สามารถข่อยตรงนี้เหตุมันสิ่งสะถูกต้องถ้าว่าเจ้ามีเงินเจ้าเดีเมื่อพระดูพระอย่างเมื่อเจ้า สิเมื่อแบบลหลักเมื่อทีเมื่อที่ยังเมือ่ขอข่อยกับบุหูว่าท่านใดนันเล่เตอนะข่อยจะบ่อชอยพว,วามันมันผิดกฎหมายคือข่อยเคยเว่าขออ่อยจ้าโมยอยู่เกี่ยวนะั้นเรื่องนะั้นตัวนั้นเนาะแต่เจ้าเองเจ้ากระโากเมื่อแบบไหนเนานะอยากเมือ่อทามว้วนลายูกไ <c oughs> ล่ลคนนี้จนปัญญาเลยเนะาะเงินคำกบุมี ขันเมื brands, <TH> ่อไปนั่งจะได้ใช้เงินคือการนี้ไม่มันไ่อยากให้จิกาช่ยเจ้าเอามื่อมันเจ้าชิเมื่อเองบอกจะหูบ่ทางเมื่อแบบนี้หูจักยู่อายไปทางน้องบกนี่ละไปเพราะว่าเขาเราก็เคยไปยุทางนั้นไปทางน้องบกกุเชนี่ไปแล้วก็เคยข้ามเธอนึงไปตลาดนัดไทยล่าวนี่งนั่งเรือไปนะ เอเอเพิ่นกันได้าาน้ำดีอยู่ได้พี่น้องไปหหงเมื่อนี้นย่า,าเพิ่อนกัเอาเข้าไปในหอกเลยเนาะได้ว่ากับอันโมนาใหญ่ไปเลยได้พี่น้องพ่โมนาไดบในพันไปได้ตุสิชจะได้ตุสิชจะได้อันเข้าไปดังน้ำเลยดังน้ำมันสาวรจะนาดังเิ่นกระทามครั้งนี้ มันถามว่าเอกสารเจ้าเอกสารเราเนี่ยมันบกครบมีแต่บัตรประชาชน<ม>เพื่อนก็หู้ว่าเป็นคนไทยแต่แบบนี้ต้องได้ส่งตัว้วาเหตุถือต้องคนน่ะต้องคือว่าเลนึงสารจนาต้องกลับเมื่อบ้านผัวแล้วก็ไปแจ้งพอบ้านแจ้งกลุ่มทางนั้นแล้ส่งตัวับเข้ามากองมาจากการแขวงอีกเลนึง แบบนั้นแต่สาโลจนาี่กังวลถากับเมื่อนี่ยันผัวตีต่การทุกๆงยายๆอะไรได้เนาะอดทุกอดยากอดกินอดยูเหมือนบ่ห่าดูหากินกันม่ได้เจ้าบ่ผัวนำนี่นะไปชัยมองไปหาการปลาการเคดนกันะอยู่เฮือนอยู่จะคุ้นอยู่เฮือนนี่อยู่เฮือนเฮาลงเฮือนตั้งไอ อูน้ำ <ascend> ล <subscribers> ูกน yeah, ้ำพัวนี่นะห้าคนหกคนเอากับมี่แต่สู้ทนมันจังพี่น้องเลยเนอะรุ่นน้ำกันว่าอาซีได้คำตอบจังใดนะสำหรับการช่วยเหลือสาวรรจนนา ตัวทางผู้สิษย์และทีมงานนี่ก็เห็ุเต็มที่แต่ก็เรื่องตำรวจก็ได้ไปเห็ุเนาะกับโบได้เพิ่นกับโบได้ว่ามีหยังบ่ได้หายบ่ได้หยังมีแต่เพิ่นแนะนําให้ส่งทางนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเออเป็นจีบ้าจีใหม่กับบุญยเงินให้บ่มีเงินเสียให้เพิ่นดอกพนเนาะเขาจะจับก็จับแล้วเห็นแต่ใดปิดเลยแต่ว่าบ่เกินมันจันพี่น้องทางผู้สิษย์และทีมงานนี่สิดําเนินการทั่พัน อาือวันจันนี่ผู้เรื่องเ,อเมนว่าวันจันเนาะแหละอาีิบด้เอาตัวชาวโจน์าไว้อย,ยู่นี่ดอกพี่น้องเพราะว่า่าเกาก์สีมีการเคลื่อนไหวเพราะว่าตาไใ้เฮิงหลายมันกะบอดีพี่น้องเหรอเอาเดี๋ยวขออีสีคอกับเมื่อก่อนกับเพื่อนก่อนเด้อเมื่อนี้กะอดนอนดูนี่ก่อนเดี๋ยวข่าหน้าซับปากะ ลงกระชิบงานเนาะก็ต้องเป็นห่วงหรอกเรื่องนะขาดใดที่ยังอยู่ในมือของชุมข่อยชุมพรเก่งใจอายนี่หละหลายมือหลายเวรหลายเรียงบึงเขานี่แหละบเปุญยังเนาะจะสุบุญป่าให้คุณแต้ฮิวหรอกบุญได้หิวข่าหรือว่ามาแต่มานี่ยได้กินอิ่มอิ่มยู่อ่ะได้กินเพอนี่แหละจึงมีแฮงนั่นอ่ะบุญได้กินเลยกัเป็นน้ากินเพอเนาะกินนี่เนาะได้กินเพอกินนี่กินเพอกินเข่าพี่น้องเลยใช่น้องดิ เออเบื้องนอกเดอ้อเ<ม>สือผ้าบอบจะเชือมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกบอต้องคืดหลายเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำให้ลูกเดอ้ออาบน้ำอาบในนอนผักพนพอดเวลาเดี๋ยวพาไปเนาะประมาณนี้เอาที่นอกสาาไทย่เปล่นกำลังใจให้สาวรถนนาเน่ต่กาถ้าหากว่าผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใดเนาะอยากซอยเรือสาวารจนนาจาาังไรที่ต่อหาตุศิด มาได้เนาะหรือว่าสิกากเงินผากคำไปซื้ออยู่ซื้อกินติดตรงติดไทยเนี่ยต่างๆตัวชิดกันยินดีซอยพี่น้องหรือว่าอยากให้สาวโรจนาหน้าในเมื่อแบบวองไว้จะมีค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องเหรอสูงระดับสีหามื่นพูดแหละพี่น้องเยหรอเล่นตัวพันพี่น้องเยเนาะแบบว่าไว้เหพี่น้องเนาะสูดๆเด้อเอ้าสบายดีมือนี่นะพี่น้องเยเนาะเอ้า พี่น้องเอ้ยฮ่าฮ่าเพราะว่าตัวชิดแก้ซีไดอ้ออกเมื่อก่อนบันีิพี่น้องเอ้ยเนาะเมีย,กะ,มมยกะโทรตามเมียกะโทรน้ำอยู่เมียกะโทรตามเมียกะโทรน้ำลูกกะให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมาอันฟึกษาครับ รวมกับทีมงานอีกสาวกอนอย่น้องเลยเนาะเอ่อขวียงเข้าไปแล้วบ่บ่เ,เวียงเข้าไปในเลยเนาะชาวตัวเรา่ะสบายดีอะบุตรคนนั่งพุ่มกันนั่งรถจนเมื่อยเนาะนั่งพุ่มกันพุน่มก,กันได้รวมกันก็นได้มันรถกระจายก,กระจายมันอยากขึ้นแบบจั <c oughs> บมืออยู่คนละเบื้องเนาะเจ้าพ้าคอยไปซองเมื่อนี่ก็จนที่เป็นไข่แล้วสิโรลิคก็เป็นเนาะ ให้เนี่ยไปนี่ได้กินเพอเนาะอ่ะนี <ไป S 1> ้ยไปเดี๋ยวนั่งน้ำเอาอ่ากะเอ้าเอาไปนี่ใช่สิเนาะในเรื่องมันขั้นตอนไปนี่คือคือเขาวอากันนนั่แล้วกะสีได้เอาขึ้นชมกุ้มแมนบ่แมนแล้วเอาเนี่ยสี ถ้าพอบ้านเพิ่นว่างแล้วเมื่อส่งให้เพิ่นน่าถ้ามืออื่นบ่ว่างก็แม่นมือถือ่ะโอเคอแบบนั้นแบบนั้นเดี๋ยวฝ่อยจะเป็นเพืนะแม่นแจ้งเลยบ่แจ้งไปนี่เลยบ่แจ้งเลยบอกบอกกันนะบอกับรถเรียงกินนี่จังแล้วจะบอกกันน้ำจะให้เพื่นแจ้งในคลิปเพิ่นนําเด้แม่นเพราะว่าเพราะคำสื่อซะบ่แม่นว่าส่งคืนผัวเพิ่นไหนอันนี้แม่นพี่น้องเอ้ยการส่งนี่ก็ต้องให้พอบ้านพอบ้านเจ้าหน้าที่บอกสอนก่อนเลยเพราะว่าเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำเฮาเนาะ แมนอันนี้เจ้าหนะ้าที่อยู่ต่อมอ,อเ,เ,เ,แ,เแ,แมนเขาท่านเห็ดอะไรเห็ดได้นี่แมนแมนโอ้กลับไปนั่งกับ,บนีแต่เจ้านายเจ้านายได้กี่เนาะแมนโย่จะอันเอกชีเปนคอมเมนต์ให้ความเพื่อน้อยเราก็บ,กบ,กบ,บอกจะเฮ็ดแบบบ้าแบบวนะไผ<ฟ>พชี็ดให้คอยวิจัยนี้ว่าได้จังเฮ็ดพลอยชีย <c oughs> เบ็ดวันในั้นก็ได้นั่นแหละจังหวะนะบาวี่บ้าที่พาไปบอกนะบ่าวี่ข้าวจ้าขนาดลงใส่มงก็คือบ่าลี่ยุโมจะไปแล้วพี่น้องแต่ไพชีอยู่เป็นคนชุดไทยอยู่นี่คอยจอกเมื่อก่อนแหละชีได้ เออเงินที่ทางวาบอสเอาให้ใช้น้ำมันไม่เช้านี่สี่แสนกันได้สี่ชิได้ซอยค่าห้องได้ค่ะโอ้อสีได้ซอยกันและเข้ากะถ่ายคลิปเล่าเข้ากะซอยเล่าและนั่นเนาะค่าห้องอาจารย์จ๊ะอยากอยากอยากบอกน้ำกันเบิร์ตแต่ละคนที่แบบว่ามาถ่ายไ่ว่าจะเป็นเบาแอนหรือว่าไครทุกคนต่างๆอันนี้เว้าให้เข้าใจกันก็คือเวลาเขาว่าบอกกันกับพังกันรายก็เวลา มากกะเข้ากะถามกันก็เรื่องรล่ามันเป็นอะไรแน่แต่กันแน่อยู่แน่จินเข้ากะต้องชื่อมามาซอยมาให้กันน้ำเนาะมึงแย่งกันมึงแย่งกันเนาะบอยง่ายเขาาโบเอาแต่ผลประโยชน์เขาต้องซอยน้ำอ่าต้องซอยน้ำแต่กันสำคัญเขาต้องพังกันอาการทายันต้องต้องหาลือกันบอให้เสื่อมเสียถึงเจ้าหน้าที่เพิ่น ทุกภาคส่วนอย่าบอกให้เชื่อมเกีับเจ้าของน้ำแม่นเจ้าของในการทีมงานนี่แล้วว่าไงที่มาห่วมกันเมือนว่าอ่านั่นหน้าพี่น้องเอ้อเนาะอันนี้ว่าเนาะสุดท้ายให้บ่าวลีน่ะสื่อสารกับทางในบ้านเพื่อนบ้านเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจิถามว่าเอ้าช่างเจ้าว่าได้สื่อสารแล้วพูบ่าวประว่าเนาะเฮาต้องนัดเพิ่นก่อนว่าเพิ่นว่ามือใดสมืติว่าเพิ่นบ่ว่างมือเท่าก็ไปมือคือเหมือนเทาต้องให้เข้าใจกัน ทั้งสองกำสองไายแมนแมนแมนขันว่าไปชงให้ผัวรถน่ะบวดเนาะบเวดได้ปะบเวดแล้วแบบนั้นเหมันก็ับชมบว่าแน่เนาะเอาแล้วกับลงชูอันอันนั้นคือเก้าแน่เลยวะเก่าโบราณนั่นลูกบอลแน่เนาะแมนต้องการจะตั้งแมนนั้นแมนต้องเอาไปมอบให้กุ้มบ้านนั่นว่าเอาก็บอกความจริงแล้วว่าข่อยบ่ได้เป็นคนไปเอาแล้วเราอันเรามาฮอดเชโน่เลยเราโทรหาชุกข่อยเพื่อหาที่เพิ่ง แต่ชุมมคอยนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ชายบุญที่ว่าอยากซอยอยู่แล้วแต่เข้ากับซอยในชิงี่มันทึกเข้ากับภาพไปหาตำรวจและตำรวจก็ให้ส่งมาส่งคืนชุ้เจ้าดูกลุม่มหรือว่าพอบ้านวันนี้แม,ม่แล้วแต่ชุ้เจ้าสี่ดำเนินการนะใร่เด้อขอยมาม่อมหาแล้วเพราะว่าพอบ้านนี่แต่ละหมู่บ้านก็ต้องมีสามบ่เนาะ อผู้นึ่งกับผู้นึ่งนะให้ยู่นะแมนแมนแมนห้องห้องห้องมีพอบ้านแดีวก็ห้องผู้ที่หนึ่งแต่วก็ห้องผู้ที่สองผู้ใดผู้ใดผู้นึ่งต้องยู่ในมุมที่ห้าสิบปสชงมันแบบนี้เลยพี่น้องกฎหมายเล่าเท่านั้นต้องไปตามขั้นตอนเลยในบ้านนี่ก็สำคัญไรในบ้านปุ๊บแต่วก็จังมาเขตกลุ่มประเดินว่าเขตแต่ละชุมชนจัดเจ็ดหมู่บ้านนี่มีชิมีเขตหนึ่งกลุ่มบ้านแแบบนั้น ทีมาชุดอยู่หันแด็กก็ต่อมาเขตปุ๊บเพิ่นก็เข้าไปอันปกสอเมืองต่อบานนี่ปกสอเมืองนี่คือตำรวจเมืองเฮานี่ต่อแล้กกะจังขึ้นแค้งบาดนี่อันแบบนั้นพี่น้องแม่น้ำใหญ่นี่แล้วเนาะแมนอันนี้คือเข้าไปรัดขันเลยได้นี่แมนสมเขาหน่แต่ว่าเรัาไปในสิ่งทีถ๊กไปรัดขันเพื่ออยากให้หู้แมนเพื่อที่ได้คำแนะนำดีๆดี่แมนแมนแมนเนาะ ประมาณนี้แจ้งแจ้งให้ครับผู้เลยว่าเฮาสีได้เอาวเรากลับเมือเม่อบ้านคืนกลับเมื่อบ้านคืนกลับเมื่อบ้านตามขั้นตามตอนตามขั้นตอนแต่ชีบอให้เราถึกตีแน่นอนพี่น้องเอยเนาะถ้าว่าได้ยินข่าวว่าผัวเราตีเดี๋ยวบอขึ้นไปจัดการเลยเฮ้ยาคนจะรถถังแล้วนะเนาะบอข่าวเราได้นี่นะ <c oughs> <c oughs> เห็นด้วยกผูเถิดได้ไอ้บอข่าวด้วยหรือจะว่าบอให้อัน เอฟซีกังวลเรื่องที่ว่าถ่าประชงผัวเล้ายันผัวเราขา้วบ่ให้กังวลเรื่องนะกังวลก็ได้เฮายๆสูงสุดเนาะแมนชิบกันโอ้โหแมนแมนแมนฮักกระชิขึ้นไปฮักกระชิมีการเบ้าการล้มกับผู้เป็นผัวเล้าเหน่บไปเนาะลูกผู้ชายคือการเฮาเบ้าตรงๆรวดนะบบดนี้บ่ให้อ่าลงไม้ลงมือเดยเนาะฮักกระชิมีคัมเบ้าเฮาอยู่ดอกแห่งบ่มักกันแหละพี่น้องเลยเนาะประมาณนี้ทุกทุกคนเนาะถ้าบ่เข้าใจเนาะหรือว่ายัง อันอันใดแหละคอมเมนต์มาถูกช่องในแหละที่มาถ่ายนรำกันคอมเมนต์ไปก็ได้คือคือตัวชิดว่าเอาเห็ดเต็มที่แล้วพี่น้องได้การเอาเห็ดในสิ่งที่ถือเอาบุห็นในสิ่งที่พิษเนาะเนาเขาไปหาเจ้าหน้าที่ทุกอย่างตามขั้นตอนบัตนี้คือจบรายละเอียดบัี้ประมาณนี้เนาะ,นะสุดท้ายนี่กะเบิร์ตทุกคนนี่กันนะพี่น้องก็เซนการ์คำบาสบายดีได้บาดนี่สย <c oughs> สบายดีพี่น้องเนาะ,ะพี่น้องเจ้าสบายดีพี่น้องเลยเนาะ